รถไฟ รางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ นะครับวันนี้พามาปรับแบบ ที่ อำเภอแม่กาจังหวัดพะเยานะครับ ปรับแบบกันนะครับ ปรับแบบ แล้วก็อัปเดต การก่อสร้างให้เพื่อนๆที่ติดตามได้ได้รู้ข่าวสารกันนะครับ ครับก็ลงไว้ ให้ได้ชมกันนะครับมีหลายเพจแล้วครับที่เขา เขาทำ เพจรถไฟนะครับ ครับ พอดีพวกเรา อยู่แผนก survey นะครับเราก็เก็บ เก็บภาพ ที่เรามาบุกเบิกนะครับ พวกเรามาบุกเบิกตั้งแต่การเจาะอุโมงค์แม่กา ครับเราก็ไล่มาเรื่อยจนโครงสร้างขึ้นนะครับชุดบุกเบิกนะครับนี่คือชุดบุกเบิก นะครับ พวกผมชุดบุกเบิกครับรถไฟรางคู่ สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ นะครับก็นำนำสามารถเข้ามานำภาพ ไปลงให้เพื่อนๆ แฟนเพจได้ดูกัน ครับ เอาไว้เป็นเป็นอะไร ไว้ศึกษานะครับกรณีศึกษาเอาไว้ ไว้ชมกันนะครับไว้ชมกันเพื่อ ดูการทำงานนะครับการทำงาน แล้วก็การก่อสร้างไปถึงไหนแล้วนะครับ นี่แหละครับพาเพื่อนๆมาเจาะลึกการ สร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของแบบใกล้ๆนะครับแบบใกล้ชิด นะครับ วันนี้มาปรับแบบนะครับรถไฟ รางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ที่ พะเยานะครับเขตพะเยา ไปแล้วครับเพื่อนๆ